เป็นจังไดคือว่าจังอ่อนออกมาจากบ้านพุ่นนะ
บ่ถือบ่ต้องเดี๋ยวกับแม่ แม่เฮาบัดคนเว้าหลายเออเว้าอยากได้ใจเด่นนี่ก็บ่ได้อ่า
แบบได้อะนะ
อ้าวแบบว่า เออให้เฮ็ดนะแต่เฮาหันยังบ่ทันเฮ็ดอืมถึงความเพิ่นเว้าหั้นนะคือว่าให้เฮ็ดเดี๋ยวนี้โลดให้แล้วเดี๋ยวนี้หั้นนะ
อืม
แล้วบัดนี้บ่ได้ใจเพื่อนเฮ็ดบ่ทันใจเพื่อนแหละ เพิ่นบ่ให้อยู่เพิ่นว่าอยากอยู่ไสก็ไปอยู่โลดเพิ่นว่าอ่าเพิ่นบอก
โอ้
ผัวผัวก็เลยว่า มาขอ มาขอปู่ขอยา
อยู่นี้
อยู่นี้
อืมอืมสาเหตุ
ขออยู่ เออ
ต้นปลายสาเหตุที่ได้ย้ายออกมาอยู่นี่
โดย
ยังมาถึงบ่ต้องกับแม่
โดย
เอาไงว่าเพิ่นสั่งว่าไอ้ลงดอกก้าตอนนี้
โดย
แหละบ่ลงในตอนที่เพิ่นบอก
แม่น แม่นแม่นแหละ
โดยสบายดี
มาเด
โอ้ยหลานก็บ่ต้องฮดชงบาทนี่
ก็เลย
โอ้
ครับพูน้องอ้วนยังลงอาน้ำ
ฮะ
ยังลงอาน้ำผู้
เอาน้ำใช้
น้ำเน้นผู้ป่วย
อยู่ห้วย
เออ
เอาไปจากไหนอะนะ
ขี่รถไถ
โอ้
จ้างรถในเฮือนเด้
บ่
ลูกมาแก่น้ำมาให้
อื
เพิ่นก็เลยว่าไปน้ำ
ม
ไปเอาน้ำห้วยน้ำกินน่ะบ่
โดย
น้ำสั่งให้หน่อยน้ำหันนะ
อืม
ที่ว่าน้องปลาอันอยู่กงไห้เห็นบ่
กูหายใส่
อยู่ข้ามห้วยนะอ๋อ
เออ
ตุ้มผ้าให้แอนน่าให้ลูกนั่นน่ะเออพกไว้นะ
โอ้ผัวเพิ่นก็ไปนำกันบ่
บ่ผัวเพิ่นบ่อยู่จักไปใส่มันนี่
อืม
คือมันยังคือน้องออดว่ามาไปหากินบ่
บ่แล้วน้องออนหาก็ขึ้นมาตรงเฮียนบ่จักแม่ไป
เพราะอันบัวเพิ่นน่ะนะ
เออ
หรือว่าพ่อไปหากินคือว่าจังได
จักละ
โอ้
สบายดีลูกอ่ะสบายดีกล้อง
โอ้สบายดี
หวัดดีลูกลูกหวัดดีหวัดดี
น้องอ้วนบ่อยู่ไปเอาน้ำชางมากิน
โดยเออเออหวัดดีลูกเออนมมือนมมือ
ไปแต่เฮิงเลยบ่
ทูญาเออจะหึงเลยจักหน่อยมา
อืมโดยโดยโอ้ว่าสิมาชวนน้องอ้วนปลูกผักอยู่มื้อนี้
เออจักหน่อยน้องอ้วนมา
โดยใช่เจ้าว่าสิมาปลูกน้ำชา
เออ มาปลูกแล้วข่อยก็บ่ว่าง
โอ้เอามาทองมีไปเบิ่งสวนผักแล้วปะ
ไปไป
น่ะผักเราเกิดไว้อยู่ได้นี่ เนาะ
อืม
ชีรถไทยนี่ปะจัก
บ่บ่แม่นดอก
ก็ตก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 มาน่ะแม่นบ่
บ่บ่แม่น
โอ้เพิ่นเอายังใส่น้ำอะกระถางบ่
กระถาง
อื มชนหลายบ้านนี่เพิ่นสิมากินน้ำสางกันเนาะคือบ่ซื้อน้ำอนามัยกินกัน
โอ้ยเงินมันบ่พอนี่แล้ว
โอ้
แต่มัน
แบบบ่เฮาน้ำใช้เฮาก็ซื้อแต่หางน้ำกินนี่ตุกหนึ่งมันก็หลายมื้อเติบอยู่เด้
โอ้ย มันเด็กน้อย ผู้นั้นมาบีบ ผู้นี้มาบีบ
อ๋อ
อืม คอยหายันได้มือหดช่องตู้อืม
แบบว่าลูกหลานหลายเนาะ
มาแต่ใส่ เออ แม่นเลย
อืม
ลูกหลานหลาย
โดยอ่า
ไปสิขายแมงแคงให้อยู่
ฮะ
แมงแคง
มันแข้งมาแต่ไส
โอ้ ไปก้านเนาะต้นคอไป ไปเบิ่ง
เฮ้ย
นี่เด้
ไปบ่ต้องมีบ่แล้วเรื่องของดีไปแม่งแข้งเราว่ะ
แมงแคง
อืมให้ไปก้าน
หัว
ผัว
โอ้ย
โอ้เอาไปก้านแมงแข้งขายอะไรเจ้าขายเป็นแข้งนะ
ตัวละพัน
อืม
เมื่อนักอะขายให้บาเวียด
บ่
เลย
โดย
เมื่อนักอะขายให้บาเวียด
ใช่เฮือนเจ้านะ
นี่เด้
ละอันนี้เฮือนเจ้า
โดย
อันนี้ได้ค่ะ
กระเมน
นี่คือมีหกต้นหนึ่งบ่อนี่
โดย
โอ้เฮือนแมนตั้งตั้งแล้วนะเฮ็ดชำนี่บ่นี่หรือว่า
บ่มีเงิน
บ่มีเงิน
โดย
โอ้ในหลังนั่นนั่นเป็นเฮือนของคนอื่นบ่
แม่นล่ะ
ของเจ้าน่ะมีแต่เท่านี้
โดย
เอากลางคืนนอนใช่สไหม
นี่นี่
แม่นบ่
เออเอาขึ้นไปเบิ้ง <laughs> ตัวหยัง
ขออนุญาตเด้อ
เออ ขึ้นรถ
บ่ได้มีเงินติ
บอ
ฮะ
ฮักบอลก็ยังไม่กู้ดอก
โอ้ยาหรอกบ่กูก็เบิ่งก่อน
อ่าเบิ้งรถขายเบิ้งรถ
โอ้นอนอยู่นี่ติ
โดย
บ่เบิ่งขายแบบไรบัดนี้อ้าวบ่เคยขายเฮือนเพิ่นโดดสูตรของเพิ่นเนาะ
เออ เก็บไว้ก่อน
อืม
อืม
โอ้นอนอยู่นี่กลางคืนน่ะ
โดย
เอาเฮือนในบ้านมันไม่มีป่ะคะ
มีกะของแม่ ของเอ้ยน้อง
อืมโดยโดยอ่ะเนาะ
เออ
โอ้เจ้าใช้น้ำใช้สะเจ้านะ
คอยกับน้ำมันนั้นคือกัน
น้ำมาลานคือกัน
โดย
น้ำของเจ้าของเองบ่
บ่
เออ
อะขอน้ำน้องอ้วน
โอ้ไปใช้น้ำกันกับน้องอ้วน
โดย
โอ้ไปลงก่อนบัดนี้อายุก่อนไหนเราขัดใหญ่กว่าของน้องอ้วน
อืม
อ่ะโอเค โอ้เพื่อนหกเสาหกต้น
โดย โดย
อืมคือห่างแท้เสานี่
จักละ
ไปเฮ็ดแบบนี้บ่
คำว่าเพิ่นว่าจะเอาที่กูนี่ก็บ่ บ่มีเงิน
แม่นแหละ
เสา
แม่นแหละบ่มีเงิน
เสาหน้าหน้าสามหน้านั่นได้เนาะหน้า
ไหนสอง
หน้าสิบสองวันหน้าสิบห้า
รุ่นไหนสิมาบ่
อืม
มันแข็ง
มันแข็ง
มันสิไปอันนั้นไว้กัน
เลย
เออโดยยังใช้ของหน่อยนะ
อืม
ของน้อยหักกะสาวเก้า
ยังชาเก้า
แมันแข็ง
ชาเก้าโต
โดย
โอ้ดูว่า
อันนี้สามสิบ
สามสิบ
โดย
อืมแต่การยำกลางคืน
โดย
โดยลูกไผ่สะลูกเจ้าบ่อยนะ
บ่อหลาน
หลาน
โดย
ดานเป็นของลูกสาวหรือลูกชาย
ลูกสาว
แล้วแม่เพิ่นไปใช้
แก่หน้ามาให้แม่
ไปแก่น้ำ
โดย
ที่ว่าไปกับน้องอ้วนนี่บ่
โดยโดย
อ๋ออืมอืมอ่ะ
ลุงชงลูกลุงชงกันนะ
เอาเลยมาอยู่นี่แต่เฮิงเนาะบ่นี่
แต่เกี่ยวข้าวช่วงดำนา
ช่วงดับหน้า
โดย
อ๋อ
เออไม่หมด
แต่ โอ้แม่นไปจักกันนะ
บ่
บ่แม่นอีก
เออ
เอาคือคนหลายจ้ะ
ทุกคนหลายใช่ใช่
เบิ่งแล้วเหยียบมาหน่อยแล้วนี่น่ะนะ
หมอน้อยว่านะโอ้
แม่นแล้ว
นอนเนาะนอนงอดอยู่
ก็งอดอยู่เนาะ
เลย
อันนี้เป็นเพียงผู้ย่าว่าหรือเพียงไผนี่นะ
เทียงผัว
เป็นครัวเฮ็ด
โดย
โอ้
บ่มีไม้ตอกและกะ ก็เลยเอาไม้วิก มาเฮ็ด
มีเพียงอยู่
โดย
เป็นจังไดคือว่าจังอ่อนออกมาจากบ้านพุ่นนะ
บ่ถือบ่ต้องเดี๋ยวกับแม่ แม่เฮาบัดคนเว้าหลายเออเว้าอยากได้ใจเด่นนี่ก็บ่ได้อ่า
แบบได้อะนะ
อ้าวแบบว่า เออให้เฮ็ดนะแต่เฮาหันยังบ่ทันเฮ็ดอืมถึงความเพิ่นเว้าหั้นนะคือว่าให้เฮ็ดเดี๋ยวนี้โลดให้แล้วเดี๋ยวนี้หั้นนะ
อืม
แล้วบัดนี้บ่ได้ใจเพื่อนเฮ็ดบ่ทันใจเพื่อนแหละ เพิ่นบ่ให้อยู่เพิ่นว่าอยากอยู่ไสก็ไปอยู่โลดเพิ่นว่าอ่าเพิ่นบอก
อืม
โอ้
ผัวผัวก็เลยว่า มาขอ มาขอปู่ขอยา
อยู่นี้
อยู่นี้
อืมอืมสาเหตุ
ขออยู่ เออ
ต้นปลายสาสาเหตุที่ได้ย้ายออกมาอยู่นี่
โดย
ยังมาถึกบ่ต้องกับแม่
โดย
เอาไงว่าเพิ่นสั่งว่าไอ้ลงดอกก้าตอนนี้
โดย
แหละบ่ลงในตอนที่เพิ่นบอก
แม่น แน่แม่นเลย
เอา
เด้อยังบ่ทันได้กินข้าวไปสิก็บ่ลงแล้วเนาะ
แค่ไปลูกแข้งในเหี่ยวใส่มืออืมมาชวนมาบอกมึงแข้งดอกอะ
อืม
อืมผมไม่น้อยก็มัดผมไม่เล่าเอานั่นแหละเนาะ
อ๋อมี
ยาม ลูกอยากไปหันไปนี่แล้วก็มาพักน้ำแม่อืม
มีลูกจะคนเจ้า
สาม
มีลูกสามคน
โดย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ยิงมอน
โอ้
บ่มีผู้ชายจักคน
แล้วไพ่จะอยู่กับเจ้าเดี๋ยวนี้นะ
บ่มี
อยู่สองเท่า
อยู่สองเท่า
ลูกอันแต่
อยู่น้ำแม่เท่า
มีไม่เท่า
โดย
ไม่เท่าที่ว่าวันเจ้าออกมานี่บ่
โดย
อ๋อ เดินมาอยู่แยกออกมาอยู่กับลายผัวสองคนตอนนี้
โดย
อาศัยที่ย่าอยู่ที่นี่นะ
โดย ใช้ของปู่ของยา
หน้าเพิ่นบ่นี่นะ
น้าปู่น้ายา
เฮ็ดน้ำเพิ่นบ่เจ้ากะ
บ่
เอาเพิ่นเพิ่นบ่ให้เฮ็ดบ่หรือว่าคนเพิ่นหลายแล้ว
มันบ่แมนเฮาหันบ่ได้มาเฮือนเฮาสู่เออเฮาบ่ได้มาเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าแหละเฮาเลยบ่ได้
อื
เออมูลมังหั่นนะ
ม เอ้าเพิ่นบ่ได้ปานให้พูดผัวบ่ซะ
อืม
เพิ่นยังบ่ได้ปั่นบ่
บ่ได้ไป เพิ่นบ่เพิ่นเพิ่นว่านาเฮาบ่หลาย
อืม
นาบ่หลายแหละว่าให้เอื้อยให้น้องกิน
อ๋อเอาแล้วเจ้ากินข้าวอยู่ไสซะ
อืม กิน
ข้าวอยู่นำพ่อแม่เพิ่นบ่
แม่นเลยกินข้าวน้ำพอน้ำแม่ก็ก่อนสิไปเอาเพิ่นก็ให้อีกได้อืมอ้าวแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดแต่ว่า
อืม อืม
ก็มาเอาน้ำพอน้ำแม่นี่แหละเฮาว่ะเออเฮ็ดน้ำเดียว แล้วว่ะชูลงไปแล้วว่ะชุดแล้วแต่ชูแล้วว่ะเออ
อืมโดย
อืม
เดี๋ยวเมื่อเขาแต่เทื่อนี่เพิ่นว่าใส่
อืม
เว่าใส่
โอ
อื้ม
กับเว้าใส่ก็ยอมเลยเนาะ
ยอม
ว่าเฮาว่านาย
แล้วเฮาก็หาใช้บ่ได้นะแต่ว่าพื้นหาเงินหาคำกะเฮาก็หาบ่ได้
อืม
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 ก็เลยว่า
โดย
อะกะยามันว่าจำเป็น
อืมอืม
อืม พอสู่ชนอย่าไปว่ะคันว่า ลูกผัวไปหาเงินเนาะเก็บไม้เก็บตอกนำชาวบ้านชาวเมือง ได้มือห้ามือสิบก็พอได้ซื้อบักพริกกับแป้งนัว
อืมโดย
เห็นไหนลูกเห็นไหนเห็นไหนลูก
อยากไปดินแน่เนาะ
ยัง
อยากนอน
เออโอ้
ยังอยาก
มาจัก
โอ้เด้เด้มาหน่อยเด้เด้มาหน่อย
นอนนอน
เอออยาก
อืม
เด้
นอน
เด้เด้เด้อ่ะลูกอ่ะอ่ะ
ดินแบบไปเคยดินแบบนี้บ่
อืม
โอ้
เอาลูกเอา
แต่เพิ่นเคยอยู่ดินเนาะ
อืม
แม่น
อ้าว
เอาลูก
หาเงินมาจักปีได้เสาหกต้นนี่นะ
โอ้แม่นสิบป่ายเหรอ
สิบปลายปี
โดย
จากได้นี่ไหน
โดย
อ๋อตั้งปีได้นี่นะ
ปีนี้ปีแล้วนี่บ่ปีนี้บ่คือว่าช่วง
หากะหากะตั้งนี่บ่
ปีแล้วนี่ปีแล้วนี่เพิ่นตั้ง
อืม
เพิ่นน่ะคือเจ้าเองบ่ตั้งหรือว่าเพิ่นให้เจ้าให้เพิ่นตั้งให้
พอผัวผัว
ผัวเป็นคนเฮ็ดเองนะบ่เลย
โดยโดยอืม
อ๋อคือหาสิตั้งตอนเกี่ยวข้าวแล้วนี่
โดย
อืม
แล้วก็ความอันนั้นมีแต่หวานผัวน้องอ้วน
มาซอย
มาซอย
บ่ได้จ้าง
บ่ได้จ้างก็ชำว่าจ้างเนาะเฮามีข้าวเฮาได้ข้าวได้น้ำกับปันเดียว แบ่งเดียวกินในนั้นนะก็บ่แม่นดอกว่าสิมีกว่า เอ้ยน้องก็เฮากะ
อืม
ลูกก็บ่มีเท่าเฮาสองคนก็มีชวนหนึ่งก็แบ่งเดียว เอ้ยน้อง
โอ้คือว่าง่ายว่าเจ้านั่นเอิ้นผัวน้องอ้วนมาซอยผัวเจ้าได้
อืม
โดย
มีข้าวแล้วแบ่งให้เรา
โดย
อ๋อไปหากันเนาะ
โดย
บ้านเฮาเอิ้นก็ว่าหากัน
อืมอืม
หาการ
โด
อืมขันย้ำน้องอ้วนขาดเขินกะซอยน้องอ้วน อืมโอ้ยยาเอ้ยบ่ะคอยนี่บ่มีข้าวกินได้คอยอยากได้น้ำเจ้า แล้วก็ใส่แห้งตัวนี้
อื
อ่าเพื่อนกะอ่า
ม
ช่วยกันไป
ช่วยกันไป
ว่าเจ้ากับบ่มีคือกัน
คอยกับบ่มีคือกัน แต่คอยหันลูกกับบ่มีอ่าลูกก็อยู่นะแม่ อืม
ว่าง่ายว่าช่องเท่าบ่
อืม สองเท่า
ผัดทั้งพุ่นบัดลูกน้อย
กะสิบ่นั่นปานใดเนาะ
ลูกน้อยทางนั้นบัดบ่เป็นหานะ
อืม
อืมแล้ว
หายากลูกน้อยก็เลยว่าช่วยเหลือเดียว อืม
อืมโดยโดย
เพื่อนใกล้
คือในนามเพิ่นเอิ้นเจ้าน่ะเอิ้นย่าบ่เป็นพี่น้องทั้งผัวบ่เจ้าน่ะ
โดย โดย
เจ้าบ่เป็นพี่น้องหรือว่าทั้งผัวเจ้าเป็นพี่น้องเพิ่น
ทั้งคอยกับแมน ทั้งผัวคอยกับแมน
อืม
พี่น้องทั้งผัวเราได้
อื
อ่าเอ้ยน้องเดียว
ม
โดย
อ่า
แล้วก็ได้นามมาเป็นย่าเจ้านะ
โดย
แบบเป็นย่าแบบพัวพันคือแบบเดียวกับ
แม่น
สาวบุญนี่ ยังไม่ได้เฒ่านี่ก็มีเป็นย่าคนแล้ว
โดย โดย
แม่น
แล้วพอมันเป็นอะไรแบบปู่ย่ามา
แม่น
โดย
เมื่อนี่เป็นทั้งย่าเป็นทั้งแม่เฒ่า เป็นทั้งป้า
โดย โดย
เป็นเบิดได้เป็นเบิดเลยครบแล้ว
เป็นเบิดเลยนี่เฮาอายุน้อยทำนี่กะ
โดย
ครบแล้ว เป็นย่าแล้วเฮากะ
เออ
โดย
ในนามแบบว่าเป็นเป็นนับถือ
อืม โดย
เป็นย่าแล้ว
แต่คอยอันนี้ก็ก็ชิว่าไก่กานี่ก็เขาให้ได้
อ้าวบ่ได้บ่ได้เป็นไก่เจ้าบ่เหรอ
บ่
คนให้มาเลี้ยง
เพิ่นให้มาเลี้ยง
อืมอ้าวลงลงลุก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 
เว้าพื้นดินคอยก็สิเว้า
อืม
โดย
คอยหาเว้าตรงๆบ่ได้อำดินกับไปเฮ็ดช่อยเขาแล้วเขาเลยซื้อให้
อันดินอันนี้บ่
อืม
อ
เฮ็ดหยังซอยื
ม
อาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานนี่
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานซอยเพิ่นน่ะบ่ได้เอาค่าแห้งบ่
ข้าแห้งก็เอามื้อสิบมื้อเช้าบ่ได้ซื้อ แล้วเพิ่นเลยซื้อดินให้
อันนี้อะไร
โดย
อ
โอ้คนในบ้านืบ่ซื้อให้นี่
ม
บ่คนต้องเห็น
คนต้องเห็น
โดย
แบบว่าไงผัวเจ้าไปซอยเวียกเพิ่น
โดย
โอ้
เลยซื้อแฮกับชายนี่ให้
โดย
โอ
คิดว่าเจ้าซื้อเองได้นะ
้
บ่คอยบ่ได้ซื้อ
อืม
เขาก็เห็นชูเฮาถูกยาก ไก่กากับแมนของเพิ่นมันอืม
โดย
เด้อันหลุดอันช่องแถวแลนเขาเรื่อยๆฮะผู้นั่นแหละ
อืม
จะขายเครื่องบ่
บ่
บ่แล่นโดยสารบ่
แม่นแหละเรียนนุสาร
อ๋อ โดยโดย
ไก่กับมิตรไก่เพิ่นนั่นนี่จุข่อยเลี้ยง จุข่อยบ่ได้มีหยังใดอ่าคันว่าเสื้อผ้าหน้าแพ้ข่อยหาคนมักไปอยู่ในเฮือนนะไปหาเอื้อยหาน้องเนาะเขาก็ให้เทื่อละโตสองโตข่อยบ่ได้ซื้อ
อืม
โอ
มีแต่เข้าเจ้าให้ข่อยว่าความชั่วของข่อยอันนี้ฮะอืม
้ บ่แม่นชัวร์
อืม
เนาะแบบเฮาบ่ได้ถือเนื้อถือตัวเออ
แม่น เฮาบ่มีมาตั้งแต่เกิดเนาะ
อืมแม่นแหละ
เฮา อืมเพิ่นเอิ้นว่าบ่แม่นคนชั่วเพิ่นเอิ้นว่าเฮาคนเฮาเด้อเกิดบ่ได้ซั่นแหละเนาะเพิ่นว่าซั่นแหละ
อืม โดย โดย
แม่น
โดย
แต่ว่าเฮาน่ะ
บ่มีมาแต่พ่อแต่แม่
โดย
อันนี้หั่นบ่ได้ดำเนินการต่อบ่เฮือนนี่
จักสิหาเพียงแหละ
อ๋อ
อืมอยู่สองเท่า
แต่ลูกเต้าอันกับเพิ่นก็ยังบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมีครอบครัวบ่ได้บ่ลูกสามคนนี่
ครอบ ครอบครัวผู้หนึ่ง
มีครอบครัวผู้หนึ่งคือแม่ผู้นี้บ่
โดย โดย
โอ้
มีครอบครัวผู้หนึ่ง
ได้สองหันยังบ่มี
ยังบ่มี
ดีอยู่นำแม่เฒ่า
โดย
แต่เวลาออกมาสิเดี๋ยวเพิ่นก็มาหาอยู่บ่ดุ
บ่เออ ลูกบ่
น้อย
เวลาก็มาหา
แต่ว่าลูกกับแม่เนี่ยบ่ได้ผิดกันเนาะ
บ่
แต่แค่เจ้ากันกับแม่บ่เข้าใจกัน
โดย
โอ้แต่เลือกลูกเลือกสิอยู่นำแม่เฒ่า
โดย
เพราะว่าง่ายเพิ่นติดแม่เฒ่าอยู่เคยอยู่เพื่อน
น้องเคยอยู่มาแล้วเนาะ
โดย
อืมอืมเพิ่นนั่งดิ
อืม อืม
หรือว่าบ่กินหยังกินขี้ดินบ่น่ะ
บ่
เอ่
บ่
อ
ยิน
อ่ะก็ค่อยเป็นค่อยไปให้นี่ก็
โดย
ขาดไม้ขึ้นโค้งได้เนาะ
โดย
หลายอย่างแหละ
หลายอย่าง
บ่แม่นว่าแต่
ไม้
อืม
แบบเช้านี่ขึ้นแบบว่าหกต้น ปกตินี่มีแต่เก้ากับสิบสองเนาะ
แล้วก็เป็นเป็นที่ว่าห้องที่ว่าห้องนั่นน่ะ
สิบห้า คือยืดแท้ตั้งยกลงแบบนี้บ่
แบบยื่น
บ่จักนะเพื่อน
อืมแบบว่าไงว่าทั้งผัวเพิ่นออก
ค่อย ค่อยคิดแม่นมัน
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นน่ะเพิ่นเคยเฮ็ดเฮือนบ่ผัวเจ้าน่ะเป็นสร้างเฮ็ดเฮือนก็ง่ายว่าถ้ามีเครื่องนี่เพิ่นเฮ็ดเองได้เนาะ
โดยโดย โดย โดย
แต่ว่าขาดเงินซื้อ
โดย
อืมนั่นแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็เราก็เคยไปดินกับน้องอ้วนมีแต่หัวหุงกับแบ่งปันแต่เฮาก็บ่
โดย
อืมอืม
ได้เคยมาแบบสัมภาษณ์เรา
โดย
แต่จะนี่ก็ได้เข้ามาดินก็ชวนมาเบิ่งแมงแข้งเราอะผัวเราการแมงแข้งไปขาย
อืม
โดย กะ
ขายแมงแข้งแล้วจะเอาเงินไปซื้อยังไงนะ
ไว้ซื้อพริกเกลือแป้งนัวอ่า
เออคือบ่ให้กินค่ะ
ใช
บ่แล้วอยาก่ได้เงิน
อยากได้เงินบ่อยากบ่
อยาก
เอ้า
อด
อยากก็อด
โดย
เออ
สาร
จนสั่งผัวบ่ต้องกินจักโตแต่ว่า
เออโธ่
อ่า ผัวก็ไปกินได้ว่าคอยบ่กินบ่ได้บ่ว่าบ่แล้วว่าคอย อยากได้เงิน เวลามีเวียกบ้านการเมืองก็เจ้ามาเก็บ
อื
อืมเฮาอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองเฮาว่าแม่นเฮาบ่ได้อยู่น้ำแม่ก็แม่น
ม ยังลูก เออโดยเอาไปเอาร้านก่อน
อิหยังอะน่ะ
อยากก็อดเนาะ
โอ
โดย
โอ้ยสิได้พอสิได้เงินได้คำ
้
โอ้
มาบาดเป็นแข้งมันหายากแล้วบาดนี้
เพื่อสิได้งาม
โอ
หายาก
้
เมื่อวานนี่หันเช้าอีฉันก็เช้าจังก็หวาน
ขายเพิ่นบ่
โดย
อืมแต่ละเทื่อนี่เราไปคืนหนึงได้จักชิบเป็นเงินได้ฮอดบ่แสนหรือว่าหาสิบ
อืมบ่ได้ประมาณห้าสิบ
เนาะอันยังลูกยังยังยังเฮ้อ
อืม
ใช้อยากไปใช้บ้านนี่
เด้เด้เด้มา
อยากไปพอดีกำลังอยากไปเนาะ
แม่น
อืมโด อ่ะเบิ่งสบุญชิเลาะเบิ่งรอบๆก่อนเบิ่งเฮือนเบิ่งชานทางแม่เจ้าชื่อหยังก็แม่
แม่เล็ง
แม่เด้ง
โดย
โอ้แม่เด้ง
โดย
ซื้อลูกบ่เล่งน่ะ
นี่แหละ
บ่ลูกก็ซื้อลาบ
ชื่อเจ้า
ซื้อซื้อซื้อเจ้าเองเลย
ซื้อข่อยเอง
เจ้าหนึ่งเข้าไปใช้นี่
เด้
ก็หนึ่งอยู่กลางแจ้งแท้จุนี่บ่สวนพริกเจ้านะ
โดย
โอ้
แล้วน่าชวนมาคุยกับชาอ้วนตัวน่ะ
ใช้
ตัวน่ะ
เออตัวไกลๆเพิ่นบ่
อ่ะเบิ่งปะเบิ่งก่อน
โดย
เออ
อืมโอ้ที่ว่าเบิ่งกับน้องอ้วนน่ะเจ้าปลูกกันกับน้องอ้วนนั่นนะ
โดย
โอ
หาแนว้เฮ็ดว่ะพอได้
ป้าหนึ่งเขาอยู่กลางแจ้งมันบ่ล่มไม่ง่ายบ่ดิเออหนึ่งเขาอยู่กลางแจ้ง ชุกอยู่บ่หนึ่งกะโอ้โอ้มาหน่อยแล้วอืมนี่ชวนมังพริกเจ้าตัวนี้
โดย
คือบ่หนึ่งกันเอาก้อนบักอะขังหนึ่งอยู่พุ่นบ่ดีกว่าบ่
มันลม
หนึ่งนี่ยังล้มนั่นนี่กลางแจ้งเลย
โดย
เออไอ้ยังประกาศบ่นั่นนะประกาศซ่อมบ่
ผักกัดช้อมผัวไปขอของหมู่มา
อืม
แล้วก็มาปลูก
อืมขอน้ำหมูมาปลูก
ขอน้ำหมูมาปลูก
โดยอันนี้คุดเห็นยังอันนี้นะ
คุดเศษน้ำสาง
โอ้
ยำยำผลและน้ำมันมีอยู่ในนี่แหละกะ เลยตักขึ้นไปใช้ไปกิน
กินอยู่นี่เลย
โดย
เออกินแบบคุดเช็ดเตาได้นี่นะ
บ่แหล้ว
ระวังหลานย่างมาตกปุ่มลงหนีแห้งนะเนาะให้แต่ว่าหลานไปใช้ไปใช้ <laughs> ว่าแบบว่าหิวนอนแน่นอนปะหลานบาดนี้เออห้างไม้เอ็นอามาจะใช้สมัยนี่นะ
ไม่วิก
ห้างไม้วิก
ลูกแก่มาให้
มาไว้หลังมันหนึ่งเข่าน้ำบ่
โดย
เออแบบเพิ่นรุดเพิ่นเบิกบ่นี่นะ
โดย
โดยอ่ะเนาะ
และหาหน้าตะกร้านี่ก็บ่แม่นของแม่อันนี้ก็ของปู่ของยา
อืม
อ่ามาอยู่ดินเพิ่นจะซื้อ เพิ่นให้ตะขานี่ไปนี่
โอ้แต่ว่าเพิ่นเอาให้เพิ่นปันให้แล้วเนาะคือ
โดย โดย
คือเป็นของเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ยังมาทั้งเป็นนะ
เอ้าก็ว่าเพิ่นปันให้ได้
อ้าวปันให้กะ ใบโอนชิดมันอยู่น้ำเพื่อน
โอ้ว่าไงว่าเพิ่นปันให้อยู่ก่อน
อืม เออเพิ่นปันให้อยู่ก่อนแต่
โดยอ่าตอนนี้ก็เพิ่นเอาให้แล้วล่ะเพิ่นปันให้อยู่แล้ววะ
โดย
ไปะปะบาทนี้อืมก่อนบล็อกเรา
โดย
เตรียมไว้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเนาะอ่ะโอเคไว้พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นบ่สักผู้
กระพุยบ่แม่นอีก
บ่แม่นอีก
อ่า
อ้าวมันมี กระถังน้ำนะ
เออแม่น
โดยโดยอ่ะโอเคไปพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ไปพี่น้องเลยทางเฮือนแม่เพิ่นอยู่ ยังหลังน้อยกว่าของน้องอ้วนอีกเนาะ
โดย
อ่าใช้ไฟโซลาร์เซลล์
โดย
อืมของ
พุ่นบ่ได้ลากไปลากมาเพิ่นบ่
อ่ะเนาะ
บ่แม่นบ่แม่น
อ่ะสันโอเคท่านแม่เอ้ยเนาะเขาขอมาเบิง
โดย
พอดีได้มีโอกาสไปพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีเด้อเนาะโดยทาง
สบายดี สบายดี
มาหาน้องอ้วน
มหานุอ้วนแต่บุอยู่รถได้มา
น้องอ้วนบ่อยู่ พอดีพ่อแม่เพิ่น
พ่อแม่เพิ่นได้มาดินมาอย่างน้ำเล่าก่อนไปพี่น้องเอ้ยชีวิตของเรากะบ่แตกต่างกับน้องอ้วนปานใดเนาะ
โดย
แต่ว่าเราหันยังตั้งเสาขึ้นแล้ว แต่ว่าบ่มีงบต่อไปซื่อๆพอมีนี่แหละ
โดย โดย
มีหกต้นเลยอย่างน้อยก็เพิ่มอีกสามต้นก็ใครอยู่เนาะ
โดย
พอได้เป็นเก้า
โดย
ก็พ่อกับแม่อยู่บ้าน
อืมผิดกับแม่เรื่องบ่เข้าใจกันได้ได้พาแยกออกมาอยู่ต่างพ่อพี่น้องได้ว่าแยกออกมาอยู่ต่างหากอ่ะเนาะถ้าผู้รักผู้ใหญ่อยากจะซอยทั้งพี่น้องของน้องอ้วนและนี่ก็ย่าเล่าในน้ำมาเอิ้นเป็นย่าพ่อพี่น้องเลยหรือว่าจังใดก็อยากนั่นใดเข้ามาเนาะก็ติดต่อมาได้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยโดยนะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนเนาะโดยไปขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดีเบิดสุสุสุคนเด้อ。